ราชบัลลังก์ในพระนครพาราณสี พระเจ้าพาราณสีตรัสด้วยความสง่าผ่าเผย ท่านทั้งหลายมาจากแห่งหนใด มีธุระอันใด จงบอกมาเถิด นาคมานพก้มกราบ ข้าแต่มหาราชเจ้า พวกข้าพระองค์มาจากพระนครพระยานาคทัทรส พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ ถามถึงความเป็นสุขของพระองค์ และทราบว่าพระองค์จะประทานนางสมุตชา พระธิดาให้แก่พระราชาของพวกข้าพระองค์ จึงส่งพวกข้าพระองค์มาเป็นทูต นาคมานพอีกตนว่าพร้อมกัน พระยานาคราชมีรัตนะนับพันในนิเวศ ขอถวายแด่พระองค์ทั้งสิ้น ขอเพียงโปรดประทานพระธิดาแก่พระราชาของพวกข้าพระองค์เถิด พระเจ้าข้า พระเจ้าพาราณสีทรงนิ่งครู่หนึ่ง แล้วตรัสอย่างสุขุม พวกเรามิได้เคยวิวากับนาคในการใดๆ วิวาเช่นนั้น ย่อมมีสมควรกับชาวมนุษย์ พวกเราจะทำสิ่งไม่สมควรนั้นได้อย่างไรเล่า นาคมานพเปลี่ยนสีหน้า โกรธจัด ถ้าเช่นนั้น เหตุใดพระองค์จึงส่งเต่าชื่อจิตตจุละไปเป็นทูตแก่พระราชาของพวกเรา บอกว่าจะให้ธิดาเล่า บัดนี้เมื่อพระองค์กลับดูหมิ่นพระราชาของพวกเราแล้วไซ พวกข้าพระองค์ผู้เป็นนาคมานพจักรู้จักกระทำสิ่งที่ควรทำ นาคมานพเปล่งเสียงขู่ พระองค์ผู้มีอานุภาพใหญ่หลวงกว่ามนุษย์จักต้องสละชีวิตหรือแผ่นดินเสียเป็นแน่ เพราะเมื่อพระยานาคราชโกรธแล้ว มนุษย์เช่นพระองค์จะดำรงชีพอยู่นานมิได้ พระเจ้าพาราณสีทรงลึกขึ้นด้วยอำนาจแห่งศักดิ์ เรามิได้โกรธดูหมิ่นท้าวทัทรสผู้เรืองยศ ถึงแม้พระองค์จะมีอานุภาพใหญ่หลวง แต่พระองค์ก็เป็นพญานาค ส่วนเราคือกษัตริย์แห่งวิเทหรัฐ พระราชธิดาของเราคือสมุตชา ผู้มีชาติสูงศักดิ์ จะให้เสกสมรสกับนาคได้อย่างไรกัน นาคมานพทั้งสี่โกรธแค้น แต่สงบไว้แล้วหายไป เมืองนครพญานาคราช ท้าวทัตรัตนาคราช พวกท่านไปทูลพระราชาแล้วอย่างไร
พระองค์ส่งพวกข้าพระองค์ไปเพื่อรับความอัปยศ
เขาด่าดูหมิ่นพระองค์ พวกนาคทั้งหลายเอ๋ย จงเตรียมตัว จงไปบอกนาคทั่วทิศใหญ่ทิศน้อย เราจะยกพหลนาคไปยังกรุงพาราณสี แต่อย่าได้เบียดเบียนผู้ใด
พระเจ้าข้า
ชาวเมืองร้องระงม งู งูเต็มเมือง พระราชา ขอพระองค์ประทานพระธิดาแก่พระยานาคเถิดพระเจ้าข้า เสียงมเหสีจากภายในตำหนัก ข้าแต่มหาราชะเจ้า พระองค์จงยอมเถิด อย่าให้ชาวเมืองต้องพินาศเพราะพวกนาค พระเจ้าพาราณสีตื่นสะดุ้ง ทอดพระเนตรเห็นนาคมานพสี่ตน ยืนอยู่ที่พระแท่นบรรทม แผ่พังพานใหญ่ พระเจ้าพาราณสี ทรงกลัว ตรัสเสียงสั่นสามครั้ง เราจะให้สมุททชา เราจะให้สมุททชา เราจะให้สมุททชา
พระยานาคทัตรัตสร้างนครใต้บาดาล งามดังเทวโลก รับพระธิดาสมุทชาไว้เป็นอัครมเหสีทรงตั้งบัญชาว่า ห้ามผู้ใดแสดงเพศงูต่อพระเทวี หากผู้ใดละเมิดจะต้องโทษ พระนางสมุทชาอยู่ในโลกนาคด้วยสำคัญว่าเป็นมนุษย์ ทรงชื่นชมยินดีกับพระยานาคผู้แปลงกายเป็นกษัตริย์รูปงาม